60
ครับตัวเดียว
สอง
ก็จักสิอยู่ได้ส่ำใดเนาะ
ครับ
ตัวนี้เพราะว่าพ่อเองอาจารย์แมวเองพ่อแมวเองก็บ่ฮู้เด้ ก็บ่ได้ว่าหูแก้วตาทิพย์ถึงขั้นแนมเห็นเลขเห็นเบอร์ แนวการเขาหมุนเนาะจักมันสิมาตกตัวใดตกล็อกใดเนาะ
อืม
ตัวนี้คือเฮาก็อาศัยบุญบารมีนำปู่ อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม้องนี้แหละ ถ้าเพิ่นยังเมตตาสงสารหมู่เฮา หมู่เฮาก็พอสิได้กินได้อยากอยู่ เนาะ พ่อเองมาก็มาใช้เวลาขนาดเจ็บแข้งเจ็บขาปานใดก็ยังมา บืนเฮ็ดได้ บ่แม่นว่าสิมาแล้วก็สิมาย่างสูบยาทวนๆอ้อมต้นไม้ก็โอ้ได้แล้ว บ่มีบ่เห็นได้
ครับ
คนเฮามันบ่ถึงขั้นสิวิเศษวิโสปานนั้นนะ ตั้งแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเกจิดังๆเพิ่นฉันข้าวเวลาเดียว ก็ยังสามารถพลาดได้ ภาษาก็ยังพอเนาะ ก็ฉันข้าวเวลาเดียวคือกันนั่นล่ะก็ดีบ่ดีก็สองมื้อกินเที่ยหนึ่งก็มีอยู่ มันบ่อยากเด้ ทีนี้ถ้า หากว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม่องนี้หรือว่าบุญญาบารมีของคุณครูบาอาจารย์ก็ดี อาจสิซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน เอาว่าสิซอยเหลือลูกศิษย์ลูกหาซอยเหลือผู้ขาเองก็ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาเด้อคุณครูบาอาจารย์ก็ดี เพราะว่าถ้าสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีของหลวงปู่ก็ดี ผู้ขาเอง สิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ได้ บอกได้กล่าวได้เฮ็ดได้สอนมาผู้ขาเองก็ได้เฮ็ดตามทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ขาเองบ่เคยได้ฝ่าฝืนบ่เคยได้ลบหลู่ไปไสมาไสผู้ขาเองก็ยกไว้เหนือหัวตลอด ผู้ขาเองทำด้วยความดีก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม่องนี้นำ คุ้มครองนำบันดลบันดาลให้ผู้ขา เว้าหยังออกไปบ่พอได้ก็ขอให้ได้เว้าหยังออกไปบ่พอดีก็ขอให้ดี ผู้ขาเองก็ยังมีความเมตตาสงสาร ลูกเต้าเหล่าหลานเด้อยู่หลายๆหม่องหลายๆจังหวัดก็ดีอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดี ที่มันผัดไปก็สองงวดสามงวดผู้ขาเอง หรือว่าอาจารย์แมวเอง ก็ยอมรับ ยอมให้เว้าให้ว่า พ่อเองก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองเด้ คือ พ่อเองหรือว่าอาจารย์แมวเองก็เฮ็ด ว่าได้เต็มร้อยอย่างเต็มร้อยนั่นล่ะแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้ผิดได้พลาดไป พ่อเองก็ยอมรับ ให้ญาติพี่น้องหรือว่า FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็ดีก็ได้ติได้เตียนมา พ่อเองก็พยายาม สิแก้ไข เริ่มต้นกันไปใหม่ซะ ที่ผ่านๆมาก็ถือว่า ให้หลงให้ลืมกันไป ทีนี้พ่อเองก็ได้มาเริ่มตั้งต้นใหม่แล้วเด้ ว่าสิ่งใดที่ได้เฮ็ดได้ผิดพลาดไป พ่อเองก็ได้เฮ็ดตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นกล่าวมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว งวดสิฮอดสิถึง มีความเมตตาสงสารผู้ข้าก็ขอให้ได้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้กินได้อยากเด้อปู่ บ่ว่าแต่สิเฮ็ดไร่ไถนาก็ดี ไปซื้อไปขายก็ยังบ่ทันพอหนี้พอสินเพิ่นได้ปู่ ให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปปลดหนี้ปลดสิน หนี้สินก็แฮ่งตะหลายบาทหลายสตางค์ได้ปู่ นี่หน้านี่มา เพิ่นก็สิได้มาไล่หนี้ไล่สินนำลูกนำหลาน ก็ให้ปู่เมตตาสงสารลูกเต้าเหล่าหลานเด้ปู่ เพิ่นได้กินได้อยากก็มี ผู้ยังขาดๆเขินๆอยู่ก็มีเด้ปู่ ผู้ข้าเองก็ขอนำหลายๆปู่ ให้มีความเมตตาลูกเต้าเหล่าหลาน มีความเมตตามนุษย์มนาเด้อปู่เด้อ ให้ถ้าว่ามันสิเป็นจริงก็ให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี จงบันดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากได้ปู่ มามื้อนี้ก็ผู้ข้าเองก็ได้เอาตามคำรับปากกับปู่ไว้เด้ ว่าให้ไปแล้วก็บ่ให้มารบมากวนอีก ให้ไปแล้วก็คือให้แล้วไป ทีนี้ผู้ข้าเองก็ได้รับปากกับปู่ไว้ว่า มามื้อนี้ FC หรือว่ายูทูบเพิ่นก็หลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลายๆช่อง ได้มาฮอดมาถึงปู่ ผู้ข้าเองก็ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ก็สิเอาตามคำได้รับปากกับปู่ไว้ ว่ามื้อนี้ก็คือบ่ได้เชิญปู่เข้ามาสวมร่างผู้ข้าเด้ ทีนี้ปู่บอกว่ามีหยังก็ให้บอกพี่บอกน้อง ให้บอกลูกบอกหลานไป ผู้ข้าเองก็สิได้บอกได้ปล่อยให้เพิ่นไปเด้อปู่เด้อ ขอให้มันเป็นจริง เอาให้ลูกให้หลานเพิ่นได้กินได้อยากได้ปู่ สงสารมนุษย์มนา บ่ว่าแต่สิเฮ็ดไร่ไถนา หาบางคนก็ยังบ่พอกินพอใช้อยู่ปู่ สาธุ สาธุ
สามตัวบนตัวล่าง
เลข <coughs> งวดเนี่ย เลขปู่กะเอาจั่งซี้เด้อ บ่ต้องไปเล่นหลาย เพิ่นบอกว่าจั่งซั้น ก็บ่ได้บังคับดอก พ่อเอง อาจารย์แมวเองก็บ่ได้บังคับ แล้วก็บ่ได้ว่า อย่าสู่ว่าพ่อนี่เก่งเด้ พ่อบ่ได้ว่าพ่อเก่งจักเทื่อ ก็คือ นอกจากรับปากกับปู่ไว้ถ้าปู่เพิ่นให้ยังเมตตาสงสารหมู่ไทเฮาอยู่หมู่ไทเฮาก็คงสิได้ล่ะนะเพิ่นก็บอกย้ำแล้วย้ำอีกเมื่อคืนเพิ่นบอกว่าไผสิเล่นไปพุ่นสูงๆพุ่นก็อย่าไปเล่นนำเขาเด้อลูกเด้อเลขมันบ่ได้ไปสูงปานนั้นเลขมันอยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆหมู่เจ้างามขาหมู่มึงอีกเนี่ยเลขนี่
อืมครับ
เพราะว่าปู่เนี่ยเพิ่นเคยเว้าไว้ยามใดมันก็เคยเป็นจั่งซั้นเองเลขเนี่ยมันบ่ได้ออกหนีไปไสเลยที่ไปนิมิตคำขวัญอยู่เรื่อยๆก็ว่าสิเป็นเลขรัฐบาลใหญ่ไทยเฮาก็เอาไปกินตาทางประเทศต่างอันนี้หมดแต่มาเมื่อคืนนี่เพิ่นสิให้เพิ่นบอกว่าเนี่ยจั่งใด
มาแล้ว
สาม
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 สอง
สอง
เนี่ย
สี
สี่
่
ระวังเอาให้ดี
324
สองสี่ ครับ
แต่ว่าบาดที่นี่ที่เพิ่นเข้ามาย้ำกับพ่อย้ำสองเที่ยวสามเที่ยวเมื่อคืนนี่บาดเป็นจั่งซี้เด้บาดนี้สิเป็นเนี่ย
สาม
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 นี่คือตัวนี้ที่ย้ำอยู่บ่เซาแล้วก็นี่
สี
สี่
่
สอง
สอง
อืม
342
324 342ตัวเดียวกัน
แต่ระวังให้ดีแน่เด้อระวังเอาแน่เพราะว่าเพิ่นก็ยังย้ำอีกระวังให้ซื้อเอา342ถ้าบ่จั่งซั้นก็341เพิ่นว่านี่ล่าง
ครับผม
แต่เพิ่นมั่นใจตัวนี้ในล่าง
60
60
อืม
แต่พ่อก็ยังได้เว้ากับหมู่เพิ่นอยู่มันแม่น60บ่
60ครับ
60อีหยังมันคืองอมานี่อีกนี่ล่ะมันมาสงสัยอยู่
69
เพราะว่าเลขเรามันเคยขึ้นแต้มหนึ่งอยู่
เอาเพิ่นเขียนบ่
เด้อ
พ่อชอบกระดาษตัวที่เขียนเนี่ย
เขียนแล้วบ่
ไปเขียนแล้วเอกไปเขียนมาขึ้น
นี่บ่อ๋อ
อ๋อ นี่บ่
เนี่ยเพิ่นให้
อ๋ออ้าว
อ่ะ FC ดูนะครับผมดู
นี่แหละ
คือมี
แล้วก็แคปเลยนะ
นี่สิเป็นลายมือของปู่เอง
ครับ
อ๋อ
แค่นี้
แคปไปเลยนะครับ